บรรยากาศยามเย็นค่ะ ทักทายตอนเย็นๆ ท้องฟ้าสวยมากเลย อุ้ยมีนกด้วยค่ะทุกคน ไปไหนแล้วลงไปต้นคุณครูใต้ครูนะ ท้องฟ้าสวยๆยามเย็น ระหว่างทางไปบ้านลุงอาค่ะ ว้าวว้าวว้าว ท้องฟ้าเหมือนจะปิดหรือว่าเหมือนจะเปิด <laughs> ท้องฟ้าแบบนี้เหมือนจะปิดเหมือนจะเปิด <laughs> ฮะพ่อ ท้องฟ้ามันจะปิดหรือจะเปิดแบบนี้ ท้องฟ้าแบบนี้เหมือนจะฝนมาไม่มา ข้างทางเป็นสวนปาล์มค่ะ ว้าว ทักทายตอนเย็นๆกับบรรยากาศยามเย็นจ้า